ฟิกเกอร์ป๋าตึ้บเปิดให้สั่งจองได้แล้ววันนี้ ราคาตัวละ 1,555 บาททำมาแค่ 50 ตัวเท่านั้น
อ่ะ
อ่ะห้าสี่สามสอง
ห้าสี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buff New
เฮ้ย บับต่อ
Buff Talk Buff New ไอ้เหี้ยอีกรายการหนึ่งนี่หว่า โอ้
รออยู่รออยู่
รออยู่ รออยู่ว่าหมดยัง
โทษโทษ
ปากสั่นเลยเมื่อกี้ อ๋อครูก็เลยตีด้วยไม้เบสบอลที่ก้น
ใช่ครับ
ไม้สเปซบอล
ไม้เบสบอล
ไม้สเปซบอล
ใส่สอเสือผิดผมก็โดนตีเหมือนกันใส่สอเสือตรงคำ
ไม้สเปซบอล
คุณสแตมอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่ครับ
โอ้โห
แอบดียังฮะ
โหแอบดีสุดๆเลยครับ
โอเค
ได้
ต้องเรียกออกมาปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ตัดเลยเดี๋ยวตัดเลย
ตัดเลยนะ
อันนี้แล้วก็ออกมาเลยแล้วก็อันนี้เลย
ตัดเลย อืม
แม็กจะวิ่งไป
อืม
มันคอแห้ง
อ๋อครับ
ไปรอใบไม้หล่น
อืม
แม่งไม่หล่นสักที
ไม่หล่น ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ น่าเศร้านะครับ
เศร้าครับก็ใช้เวลานานมากในการฝึกของพวกนี้เพราะว่า บางทีป่าเนี่ย ควรจะไปทางไหนวะ
อืม
ผมควรจะไปทางไหนวะ
ไม่รู้จะจบยังไง ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นปืนอีกอย่างหนึ่งบ้าง
ครับ
เป็นปืนกลแล้วกัน
ปืนกล
ปืนกลนะครับเดี๋ยวเป็นเสียงยิงเลย
จริงๆ
เฮ้ยอันนี้มีเสียงด้วยมันเป็น
เป็น เสียงกล
เสียงกลใช่ไหม
พอดีผมพูดรอเรือไม่ได้
คือเสียงมันจะต่างกับปืนสั้นเมื่อกี้
ใช่ บางทีก็ไม่กล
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 ทำยังไงถึงจะไม่กล
ต้องกินอาหาร healthy หน่อย
ทีนี้มาอีกคำถามหนึ่งครับเป็นคำถามเกี่ยวกับเพลงที่
ครับ
ทำให้ผู้คนรู้จักคุณสแตมมากขึ้นเป็นเพลงแรก
ครับผม
นั่นคือเพลงความคิด
ความคิดครับ
เราอยากรู้ครับว่าเพลงความคิดเนี่ย มันมาจากอะไร
มันเริ่มมาตั้งแต่ อายุ0ถึง12 ขวบ
อืม
ถ้า ถัดจากนั้นไป
ครับ
จะเป็นความ adult
ความ adult
ความ adult
แล้วต่อจากความ adult
มันจะเป็นความ elder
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 นี่น่าจะเป็นช่วงแบบช่วงท้ายๆแล้วป่ะครับ
ใช่ครับ ซึ่งต่อไปสังคมไทยจะเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งผมว่า
อืม
เราต้อง แต่งเพลงให้เขาครับ
แต่งเพลงให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความ elder
ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาคต่อจากความคิด
ใช่ครับ ความคิดความ adult ความ elder
อ่า โอเคแล้ว แสดงว่าเดี๋ยวอาจจะมีซิงเกิลเหล่านี้ออกมา
เตรียมไว้แล้วครับ เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
คิดว่าจะ premiere เร็วๆนี้
อย่างท่อนฮุกของความคิดนี้ลองยังไง
ได้แต่ฝากความคิด
แล้วถ้าเป็น Older
ได้แต่ฝากความ elder
อ่าก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้
คุณลองร้องความ adult นะ
ได้แต่ฝากความ adult
โอ้
มันจะมีแบบกลิ่นอายของความสากล
ใช่ผมว่า
ที่เข้ามาด้วย
มันความเติบโตพัฒนาการของผมที่อยากจะ
อืม
ทำงานระดับอินเตอร์ครับ
อืมเพราะว่าความคิดก็อาจจะแบบเฮ้ย ดูเป็นแบบคนไทยๆนิดนึงแต่พอเริ่มมี
ใช่ครับใช่ครับ ผมว่ายุคนี้มันแบบสื่อถึงการหมดทั้งโลกนะครับ มีความคิดนี้อาจจะแคบไปในประเทศเรา
อืม โห
ผมว่าความ adult เนี่ย คือก้าวต่อไปของผมครับ
แสดงว่าคุณสแตม แต่งเพลงความคิดนี่คือ คิดถึง เพลง ต่อจากความคิด
จากความคิดเราเป็นความ adult
Adult แล้วก็
elder
แล้วจะมีต่อจาก Elder ไหม
ความ death
ความเดทเลยโอ้โหอันนี้น่าจะโหดแหละ
ใช่ครับ มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ
อืม
ผมอาจจะ featuring กับ ลีนาจัง
ดีน่าจัง
ใช่ครับ
แล้วดนตรีจะแบบเมทัลไหมครับ นี่
ผมว่าถ้าเราเป็นเมทัลมันจะค่อนข้างจะอาจจะวงแคบไป
วงแค่ไป
อาจจะต้องทำเป็น เพลง แบบ สแกนดิเนเวียน
โห
มีกลิ่นอาย จริงๆ ความตายมันตีความได้หลายอย่างครับ
อือฮึ
แล้วลองนึกถึงเสียงของคุณลีน่าจัง
โหแล้วก็มี พอเสียงคุณสแตมมาปุ๊บแล้วมีเสียงคุณลีน่าจัง
ใช่ครับ
สวนขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ครับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
โห รู้สึกไหมฮะ
รู้สึกแบบ กระแทก
ใช่ใช่
รู้สึกกระแทกใจ
แค่พูดก็โดนแล้วทำเงินแน่นอนครับ
โอเคครับ อ่ะจบ
ไปลีน่าจัง
ใช่ได้ไงวะ
Buff Talk.